ครับก็สวัสดีนะครับนักศึกษาแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับระดับปวสนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมอาจารย์ปัญญานะครับ ก็จะมานะครับ สอนวิชานะครับ การวิเคราะห์วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วิชานี้เป็นวิชาในบล็อก 9.2 นะครับ เราก็จะเรียนกันนะครับ ทั้งหมด 5 หัวข้อนะครับ ก็จะมีหัวข้อที่1นะครับไดโอด2ทรานซิสเตอร์นะครับ3หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ4วงจรแหล่งจ่ายกำลังไฟฟ้านะครับ5วงจรขยายกำลังนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ย เราก็จะมาเรียนในหัวข้อที่1นะครับไดโอดนะครับ ไดโอดเนี่ยนะครับหน้าตานะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับไดโอดนะครับ เพราะว่าในแต่ละตัวเนี่ยก็ทนกระแสไม่เหมือนกันนะครับ ทนแรงดันไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้คือไดโอดหรือเปล่านะครับ ทนกระแสได้เท่าไหร่แรงดันเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องรู้ข้อมูลต้องรู้การดูข้อมูลของเขานะครับ เรียกว่าการดู Data Sheet นะครับ ตอนนี้นะครับระบบอินเทอร์เน็ตเราก็ นะครับเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาข้อมูลตัวพวกนี้นะครับ อย่างเช่นเราอยากจะรู้ข้อมูลของไดโอดตัวนี้นะครับเบอร์ 1N5822 นะครับ ให้เราพิมพ์มาใน Google เลยนะครับ 1N5822 นะครับ ตามด้วยคำว่า data sheet นะครับ บางคนอาจจะตามคำว่า PDF อีกทีหนึ่งครับ เพื่อที่เราจะเลือกเป็นไฟล์ PDF นะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ เราอยากรู้ตัวไหนนะครับเราก็พิมพ์เบอร์นั้นลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย data sheet นะครับ แล้วก็โหลดมาดูนะครับ เราก็จะ รู้ข้อมูลของไดโอดตัวนั้นนะครับ ว่ามันทนกระแสได้เท่าไหร่ แรงดันได้เท่าไหร่นะครับ มีข้อมูลใช้อุณหภูมิได้นะขนาด <coughs> มากน้อยแค่ไหนนะครับ ความร้อนอะไรเป็นยังไงเขาจะมีข้อมูลบอกอยู่นะครับ ทีนี้ ไดโอดเนี่ยนะครับเวลาเราวิเคราะห์เนี่ย มันก็จะมี2ลักษณะก็คือ ไดโอดใน อุดมคตินะครับ หรือว่า ideal diode นะครับ real diode นี่คือในค่าจริงนะครับ ที่เราใช้งานจริงนะครับอุดมคติคืออะไร คือจินตนาการนะครับ คือคนที่ออกแบบสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาอยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ในเวลาใช้จริงเนี่ยไดโอดอ่ะมันเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถ ทำให้เป็นเหมือนตามที่จินตนาการได้ 100% นะครับ เขาก็เลยทำได้มันแค่ใกล้เคียงนะครับ เพราะนั้นเรามาดูก่อนว่าไดโอดในอุดมคติเนี่ยมันคืออะไรนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ไดโอดนะครับ เราอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็คือขั้วของแอโนดนะครับ คือบวกนะครับ อันนี้แคโทดนะครับ ลบนะครับ ในอุดมคติเนี่ยเราอยากให้ไดโอดเนี่ยนะครับ เมื่อจ่าย bias ตรงเนี่ยหรือว่า forward bias เนี่ยจ่ายถูกขั้วนะครับ บวกจ่ายแอโนดลบจ่ายแคโทดเนี่ย นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนกับการช็อตวงจรนะครับ ก็คือกระแสไหลได้เต็มที่นะครับ ความต้านทานจะต้องเป็น0โอห์มนะครับในอุดมคติ นะครับ reverse bias นะครับ หรือว่าในการจ่าย bias กลับเนี่ยนะครับในอุดมคติก็คือจะต้อง open หรือว่าเป็น infinity ohm นะครับความต้านทานสูงสุดๆๆมากๆนะครับ ต้องไม่นำไฟฟ้านะครับ ต้อง open เลยนะครับ อันนี้ในอุดมคตินะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เมื่อเราจ่าย forward bias เนี่ยนะครับจะมีแรงดันตกคร่อม 0.7 โวลต์ที่ตัวไดโอดเสมอ นะครับถ้าเป็นไดโอดชนิดซิลิคอนนะครับแต่ถ้าเป็นชนิดเจอร์เมเนียมนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 0.2 0.3 โวลต์นะครับ ในขณะที่ว่ามีแรงดันตกคร่อมตัวมันเนี่ยนะครับแสดงว่าในตัวมันต้องมีความต้านทานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวมีความต้านทานเนี่ยเวลาเรานำกระแสถ้ามีกระแสไหลเพิ่มขึ้นมากๆเนี่ย แรงดันตกคร่อมก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความร้อนขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราวิเคราะห์เนี่ย ถ้าไดโอดในอุดมคติเนี่ยไดโอดจะไม่มีความร้อนเกิดขึ้น ถ้ากระแสไหลผ่าน เพราะว่าไดโอดไม่มีความต้านทานนะครับ แต่ในความเป็นจริงไดโอดมันมีความต้านทานอยู่ภายใน เพราะว่า ถามว่าทำไมถึงได้มีความต้านทานภายในนะครับ เพราะว่ามีกระแสไหลปั๊บมันมีแรงดันตกคร่อม นะครับ เมื่อมันมีแรงดันตกคร่อมได้ แสดงว่ามันต้องมีความต้านทานแน่นอนนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือข้อเปรียบเทียบระหว่าง ในจินตนาการกับของจริงนะครับดูกราฟหน่อยนึงนะครับ ในจินตนาการก็คือบอกว่า ไดโอดนำกระแสได้เนี่ยเห็นไหมครับเมื่อไดโอดนำกระแสเนี่ย แรงดัน เป็นศูนย์เนี่ยก็คือนำกระแสได้แล้ว นะครับ นะครับ <coughs> แต่ ของจริงไม่ใช่นะครับ 0.7 0.7 เมื่อไหร่ถึงจะนำนะครับ ต้องมี 0.7 นะครับหรือว่ามากกว่าเนี่ยมันถึงจะนำกระแสได้นะครับถ้าต่ำกว่า 0.7 ในประเภทชนิดซิลิคอนเนี่ยมันก็จะนำกระแสไม่ได้นะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ไดโอด นะครับ zero bias นะครับก็คือ ให้เป็นศูนย์นะครับเป็น0โวลต์เนี่ยไดโอดคือไม่ได้ต่อแหล่งจ่ายอะไรเลยนะครับ คือไดโอดตัว pure ๆเนี่ยไม่ได้ไปต่อใช้งานอะไรเนี่ยนะครับ ไดโอดเรารู้อยู่แล้วว่าสร้างมาจากนะครับสารกึ่งตัวนำนะครับ ชนิด N กับ P ต่อกันนะครับพอมาต่อเนี่ยปุ๊บ ก็จะเกิดรอยต่อตรงกลางนะครับ เรียกว่า PN รอยต่อ PN นะครับหรือว่า PN junction นะครับ รอยต่อตรงนี้ก็จะมีค่าอยู่ค่าหนึ่งนะครับ ต้องมีแรงดันสูงกว่า 0.7 นะครับหรือว่าต้องสูงกว่า 0.7 ในชนิด ซิลิคอนแล้วก็สูงกว่า 0.3 นะครับในชนิดเจอร์เมเนียม นะครับ ไดโอดถึงจะทำงานได้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ไดโอดเมื่อต่อ reverse bias นะครับ reverse bias หรือว่า bias กลับนะครับ สังเกตรอยต่อมันจะเปลี่ยนไปละทำไมรอยต่อมันกว้างขึ้นนะครับเราก็มาวิเคราะห์นะครับ อันนี้คือขั้วบวกของแรงจ่ายขั้วลบของแรงจ่ายการต่อ bias กลับก็คือ ต่อขั้วบวกแรงจ่ายเนี่ย เข้ากับสาร N นะครับขั้วที่เป็นสาร N ต่อลบให้กับขั้วที่เป็นสาร P นะครับ เรียกว่า reverse bias นะครับหรือว่า bias กลับนะครับ มันจะทำให้รอยต่อ PN เนี่ยกว้างขึ้น เมื่อรอยต่อ PN กว้างขึ้นเนี่ยไดโอดก็จะนำกระแส ไม่ได้นะครับ นำกระแสได้ยากขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมรอยต่อมันถึงกว้างขึ้น วิเคราะห์นะครับขั้วบวก บวกกับลบดูดกันนะครับ เพราะนั้นมันจะถูก บวกขั้วบวกอำนาจบวกเนี่ยของแรงจ่ายเนี่ยมันจะดึงลบนะครับให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ลบเนี่ย มันก็ดึงกันมันก็ดูดกันครับมันก็ ดึงบวกเนี่ย ให้มาติดทางนี้นะครับ อันนี้ให้เข้าใจง่ายๆนะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยบวกไหลลบลบไหลบวกยังไงก็ค่อยว่ากันตรงนี้ว่า ให้เข้าใจง่ายๆว่าขั้วตรงข้ามกันเนี่ยมันจะดึงกันนะครับ เพราะนั้น มันจะทำให้รอยต่อเนี่ยกว้างขึ้นเพราะอันนี้ก็ดึงลบ นะครับอันนี้ก็ดึงบวกนะครับ ขณะที่นี่มันดึงบวกมันดึงลบมาเนี่ยมันก็ผลักบวกไปด้วยนะครับ มันลบดูด แล้วมันก็ผลักมีแรงอำนาจผลักบวกด้วยซ้ำนะครับอันนี้ลบดึงบวก มันก็ผลักลบด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้รอยต่อ PN เนี่ยกว้างขึ้น แล้วก็นำกระแสได้ยากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดู เดี๋ยวก็ย้อนกลับไปนะครับ อันนี้ bias กลับ ก็ต่อตามนี้นะครับบวกให้กับขา K นะครับลบ ให้กับขา A นะครับ กระแสก็ I เท่ากับ0นะครับก็คือกระแสไม่ไหลเปรียบเทียบก็คือสวิตช์ Open นะครับกระแสไม่ไหลนะครับ ทีนี้ forward bias หมายถึงการต่อ bias ตรงนะครับ การต่อ bias ตรงเนี่ยก็คือจ่ายขั้วลบให้กับสาร N นะครับจ่ายขั้วบวกให้กับสาร P นะครับ P ก็คือมีกึ่งทั้งเป็นทางบวกมากนะครับ N ก็เป็นทางลบมากนะครับ เราก็เหมือนเดิมบวก มันดูดอะไรครับมันดูดลบ นะครับ มันก็จะดูดลบฝั่งนี้มา หารอยต่อตรงกลางนะครับบวกเนี่ยอำนาจบวกเนี่ย ดูดลบแล้วก็ผลักบวก นะสังเกตเนี่ยลูกศรสีส้มเนี่ยคือบวก มันก็จะผลักบวกมานี้นะครับในขณะเดียวกันลบตัวนี้มันก็ดูดบวกมาด้วย นะครับ ไอ้ลบตัวนี้ผลักลบมาทางนี้ นะครับผลักลบมานะครับ ในขณะเดียวกันก็ดูดบวกมาด้วยนะครับมีทั้งแรงผลักและแรงเสริมนะครับเพราะนั้นมันก็เลยทำให้รอยต่อ PN เนี่ย แคบขึ้น นะครับรอยต่อ PN แคบขึ้น เมื่อรอยต่อ PN แคบขึ้นนะครับไดโอดก็นำกระแสได้นะครับ ดูวงจรอันนี้ ครับ ID เท่ากับ Imax นะครับก็คือหมายถ้าเป็นในอุดมคติก็คือต้องช็อตนะครับต้อง0 โอห์มนะครับแต่ในความทางปฏิบัติบอกแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันมีความต้านทานอยู่นะครับ ก็โอเคเข้าใจง่ายๆคือว่า bias forward นะก็คือ bias ตรงไดโอดนำกระแสได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกราฟคุณสมบัตินะครับของไดโอดนะครับ กราฟนี้ ก็อาจจะดูงงนะครับสำหรับบางคนนะครับนี่ดูสารก่อน 0.7 ซิลิคอน 0.3 เจอร์เมเนียมนะครับหมายถึงว่าอะไรนะครับ ไดโอดจะนำกระแสได้เนี่ย แรงดันนะครับที่ตกคร่อมตัวมันเนี่ย ถ้าเป็นชนิดเจอร์เมเนียมเนี่ย ต้อง 0.3 นะครับอันนี้ I แนวตั้งกราฟแนวตั้งนี่คือกระแส แนวนอนนี่คือแรงดันครับต้องมีเกิน 0.3 มันถึงจะนำกระแส ถ้าซิลิคอนก็ต้องเกิน 0.7 มันถึงจะนำกระแสได้นะครับถ้ามีต่ำกว่านี้ไดโอดก็ไม่สามารถนำกระแสได้นะครับ นี่อาจจะมีรั่วไหลได้เล็กน้อยนะครับแต่ ไม่สามารถนำได้เยอะนะครับตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ ในทางนี้ฝั่งที่ต่อ reverse bias นะครับ ว่า breakdown นี่คืออะไรครับ ไอ้ฝั่งเนี้ยเราเอาไว้ใช้กับพวก Zener นะครับ พอเราต่อ bias กลับ นะครับไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่า breakdown นะครับ breakdown voltage น่ะมันจะนำกระแสเลยนะครับ ทีนี้เราก็เลยเอามาทำ Zener diode นะครับ Zener diode เวลาไปใช้เนี่ยเราจะใช้ในลักษณะการต่อ bias กลับ นะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะนำกระแสนะครับ พอนำกระแสปุ๊บแรงดันตกคร่อมมันจะคงที่แล้วตอนนี้นะครับ เราก็เลยเอา Zener diode เนี่ยไปใช้ในลักษณะของ วงจรรักษาระดับแรงดันให้คงที่นะครับ ทีนี้ reverse bias เนี่ยเราก็ต้องไปดูข้อมูล data sheet ครับของไดโอดแต่ละตัวว่าทนแรงดันเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจ่าย bias กลับไปแล้วไดโอดจะไม่พังนะครับมันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับ มันสามารถทำให้ไดโอดพังได้นะครับมันถ้าเรานึกถึงวาล์วคือว่าถ้าเราเอาวาล์วไปดักนะครับไม่ให้น้ำไหลเนี่ย แต่ถามว่าวาล์วตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่มันทนแรงดันได้ครับทนได้แค่ไหนนะครับถ้าเกินไปวาล์วก็ทะลุอยู่แล้วครับพังแน่นอนครับนี่คือหลักการง่ายๆครับเหมือนกันนะครับน้ำกับไฟนะครับหลักการวิเคราะห์เป็นแรงเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ประยุกต์ไดโอดไปใช้งานนะครับอันนี้แบบ ประยุกต์ง่ายๆนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าไดโอดเนี่ยชนิดซิลิคอนเนี่ยมีแรงดันตกคร่อมที่ตัวมันเนี่ย 0.7 นะครับ เราก็สามารถเอาไดโอดเนี่ยมาใช้ลักษณะของ voltage divider ได้นะครับ หรือว่าวงจรแบ่งแรงดันเนี่ยนะครับ สมมติว่าเรามีแรงดันแหล่งจ่ายอยู่ 10 โวลต์ นะครับเราต้องการแรงดัน 2.1 โวลต์นะครับก็คือลดแรงดันแล้วไปใช้งานเนี่ย ครับแล้วก็เอาไดโอดมาต่ออนุกรมกันนะครับหรือว่าต่อซีรีส์นะครับ ตัวนี้ 0.7 0.7 0.7 3 ตัวอนุกรมกันแรงดันตกคร่อมนะครับวงจร อนุกรม นะครับแรงดันตกคร่อม ก็บวกกันนะครับ 0.7 2 ตัวก็ 1.4 3 ตัวก็ 2.1 โวลต์เพราะนั้น R load เนี่ยถ้ามาต่อปุ๊บจะมีแรงดันตกคร่อมที่ R load เนี่ย 2.1 โวลต์ครับสามารถลดแรงดันจาก 10 โวลต์ นะครับ เป็น 2.1 โวลต์เพื่อไปใช้งานได้ ครับเอาไดโอดมาแบ่งแรงดันนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถไปประยุกต์ใช้ในการ bias ให้กับพวกทรานซิสเตอร์หรือว่า ใช้กับวงจรที่กินกระแสน้อยๆได้นะครับ เป็นการประยุกต์ใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ครับ ก็โอเคนะครับไดโอดก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่สำคัญ ของอิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่งเลยนะครับ หลายๆวงจรเกือบทุกวงจรนะครับ ก็จะมีไดโอดอยู่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องเข้าใจนิสัยของมันนะครับต้องดู Data Sheet ให้เป็นนะครับ ทีนี้ใน Data Sheet เนี่ย เรามาดูวิธีการดู Data Sheet กันสักหน่อยนะครับ ผมจะเปิด ครับ เช่นอันเนี้ยนะครับเป็น Data Sheet ของไดโอดนะครับเบอร์ 1N4001 ถึง 1N407 นะครับ ยี่ห้อแฟร์ชายนะครับ ดูตารางเบื้องต้น นะครับ อันนี้ 401 เบอร์ 402 นะครับจนถึง 407 นะครับ อันนี้โวลต์ก็คือโวลต์ที่ reverse โวลต์ reverse นะครับก็คือแรงดันที่มันสามารถทนได้นะครับเมื่อเราจ่าย นะครับ bias อะไรครับ bias กลับ นะครับ Reverse bias นะครับ 401 ได้ 50 นะครับ 02 ได้ 100 นะครับจนถึง 407 เนี่ย เราจะคุ้นกับเบอร์นี้นะครับ 1N4007 นะครับ ทนได้ 1,000 โวลต์นะครับ ใช้กับแรงดันได้ 1,000 โวลต์นะครับ กระแส 1 แอมป์นะครับ Peak forward source current นะครับ 30 แอมป์นะครับ หมายถึงว่าอะไร อันนี้น่าจะเป็นแอมป์ peak นะครับ แอมป์ peak ก็คือแบบ ช่วงแวบเดียวอะครับ ได้ 30 แอมป์นะครับ Strong temperature นะครับ ก็คือใช้งานนะครับในช่วงลบ 55 ถึงบวก 175 หมายถึงว่าอะไรครับ หมายถึงว่าไดโอดตัวนี้สามารถทำงานได้ที่อุณหภูมิลบ 55 นะครับ ถึง 175 องศานะครับ อันนี้เป็นวิธีการดูเบื้องต้นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยหลักๆเลยคือเราต้องรู้โวลต์ กับกระแสนะครับที่ใช้ที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราใช้กระแสเกินเนี่ยตัวมันก็พังนะครับ โอเคครับ อันนี้คือ ถ้าเราพิมพ์คำว่า 1N4007 เนี่ยแล้วก็พิมพ์ Data Sheet ตามหลังเนี่ย ข้อมูลตัวนี้ก็จะมีนะครับใน Google ก็มีทั่วไปนะครับ ทุกอย่างนะอุปกรณ์ทุกอย่างเราต้องดู Data Sheet ให้ออกนะครับ ต้องดูอย่างน้อยกระแสแรงดันได้เท่าไหร่กระแสได้เท่าไหร่นะครับ ถึงจะมาออกแบบหรือสร้างเป็นวงจรนะครับที่สมบูรณ์แบบได้นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวมีใครสงสัยอะไรไงก็สอบถามอาจารย์นะครับทางช่องทางติดต่ออาจารย์ได้ครับ โอเคนี้ก็เจอ แค่นี้นะครับอาจารย์ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากเข้าไปทำแบบทดสอบกันด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ